อ่ะโอเค สวัสดีครับน้องๆครับอ่ะมาวันนี้เราเรียนเล่มนี้นะครับเล่มนี้นี่ สภาพยืดหยุ่นนะครับเออตอนแรกก็ไม่อยากจะเรียกว่าเป็นเล่มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูจากจำนวนหน้าแล้วเนี่ยมียี่สิบสี่หน้านะครับบางเชียบนะครับเรียกว่าเป็นชีตมีปกสีนะครับแต่ดูเหมาะสมกับสีเล่มนี้มากกว่านะครับอ่ะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับเล่มนี้นะครับมีชื่อบทตามหลักสูตรปัจจุบันว่าสภาพยืดหยุ่นครับอ่าสภาพยืดหยุ่น เป็นบทเอาเป็นว่านะพี่บอกเลย อาจารย์ไม่ค่อยใช้เวลาสอนมันเยอะนะครับแต่มันก็สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างข้อสอบ entrance นะครับมันก็ยังออกอยู่บ้างนะครับไม่ใช่ว่าออกทุกปีอาจจะเป็นบทเล็กที่หลายๆคนแบบว่าเออเรียนก็ได้พี่ไม่เรียนก็ได้ข้ามไปก็ได้นะครับพอถ้าเกิดสมมุติออกมาแล้วทำไม่ได้ก็แค่ทำข้อสอบไม่ได้แค่ข้อเดียวนะครับแต่ไม่ได้ครับเราเรียนม.ปลายเราต้องมีความรู้ที่ครบทุกบทนะครับอ่าไอ้บทนี้สภาพยืดหยุ่นเราจะศึกษานะครับสมบัติของสสารชนิดหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในสถานะของแข็งเพราะฉะนั้นนะครับทำให้อาจารย์โบราณโบราณหลายๆคนอาจจะเรียกบทนี้ว่าบทของแข็งอุยอุยอุยปากกาแดงโตอาจจะเรียกว่าบทของแข็งก็ได้นะครับถ้าเกิดอาจารย์ใช้คำว่าของแข็งแสดงว่าเป็นอาจารย์แก่หน่อยนะครับแต่พี่ไดใช้คำว่าสภาพยืดหยุ่นเป็นอาจารย์ยุคใหม่นะครับบทนี้นะครับมันจะมีเด็กที่เรียนอยู่หมดสองแบบนะครับแบบแรกก็คือถ้าอย่างห้องนี้พวกเราม ห้านะครับก็คือจะเรียนในกลุ่มของสมบัติของสสารก็จะมีของเหลวของไหลแล้วก็แก๊สความร้อนที่เราเรียนในคอร์สแล้วนะครับในบทเนี้ยนะครับมันเป็นเรื่องของของแข็งนะครับก็บางรอบก็สอนบางรอบไม่สอนนะครับรอบนี้สอนนะครับก็สำหรับรอบไม่สอนก็ได้ดูดีวีดีชุดนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับบางโรงเรียน ที่จริงนะตามหลักสูตรแล้วเล่มบทนี้ครับมันจะอยู่ในเล่มที่สองเล่มที่สองก็คือเป็นฟิสิกส์ม สี่เทอมสองนะครับแล้วมันจะอยู่ในบทเดียวกับสสภาพสมดุลนะครับซึ่งมันเป็นหัวข้อย่อยๆนะครับในท้ายบทสภาพสมดุลซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนเขียนหลักสูตรเอาไปยัดอยู่ตรงนู้นทำไมนะครับงั้นเอาเป็นว่าเราไม่สนใจนะว่ามันอยู่ตรงไหนเรามาเรียนเรื่องนี้กันดีกว่านะครับสภาพยืดหยุ่นนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยครับสภาพยืดหยุ่นคืออะไร เดี๋ยวห้องนี้มีตอบได้ไหมสภาพยืดหยุ่น ตอบได้ไหมครับอะไรยืดหยุ่นได้ ยางยางอะไรครับเป็นถุงหรือเปล่า อ๋อเป็นวง ไม่ใช่ยางเป็นถุงเป็นวงได้ไหมครับอ่าอะไรอีกครับนอกจากหนังยางหนังยางยืดหยุ่นยังไงครับ ยืดได้แล้วก็พอปล่อยมือมันก็กลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะและอย่างอื่นนะครับมีไหมยืดหยุ่น นักนักยิมนาสติกอันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าร่างกายยืดหยุ่นคนละเรื่องกันแก้มเรายืดหยุ่นไหมดึงยืดปุ๊บปล่อยมาปุ๊บกลับเหมือนเดิมยืดหยุ่นไหม เหมือนเดิมนะครับเยลลี่ล่ะเราบีบเอาเยลลี่เคยกินไหมเยลลี่หมีอ่ะที่เป็นหมีหน้าตานรกนรกหน่อยอ่ะเออเหมือนหมีปีศาจอ่ะเล็กๆนะครับแล้วก็เอามือบีบมันแล้วก็ปล่อยมันก็ดีดกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมเออไอพวกนี้ครับการที่เราออกแรงดึงอะไรก็ตามนะครับที่เป็นของแข็งนะครับแล้วมันเกิดการเปลี่ยนรูปร่างไม่จำเป็นต้องดึงนะน้องอาจจะบีบมันก็ได้นะครับแล้วมันเปลี่ยนรูปร่างพอสมมติน้องเอามือออกปล่อยแรงที่กระทำปุ๊บมันกลับมาอยู่ในสภาพเดิมเราจะเรียกวัตถุนั้นว่ามีสมบัติสภาพยืดหยุ่นซึ่งมันจะมีได้เฉพาะของแข็งเพราะของเหลวแก๊สมันไม่มีสมบัตินี้โอเคไหมครับงั้นนิยามของสภาพยืดหยุ่นนะครับมันคือนะครับสมบัตินะครับสมบัตินะครับ การนะครับคืนตัวนะครับ สู่สภาพเดิมนะครับสู่สภาพเดิมนะครับของของแข็งครับ โอเคนะครับของนะครับของแข็งโอเคนะครับลายมือหมอนะอ่านยากนิดนึงนะครับเห็นชัดไหมข้างหลังอู้เห็นชัดดีเห็นสีน้ำเงินสีแดงชัดเลยนะครับมาเอาพี่ดูในกล้องปกติในกล้องบางสาขามันจะแยกไม่ออกว่าน้ำเงินกับแดงอันไหนสีดำไหนสีอะไรกันแน่วะเนี่ยนะครับอ่ะมันคือสมบัติการคืนตัวสู่สภาพเดิมของของแข็งโอเคนะครับอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เสมอไปนะว่าของแข็งโดนดึงหรือโดนบีบและปล่อยแรงที่กระทำปุ๊บมันจะกลับมาสู่สภาพเดิมถ้าเกิดสมมติอ่ะมีหนังยางหนังกาติกน้องออกแรงดึงยืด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 อีกยืดจนกระทั่ง พอปล่อยปุ๊บมันย้วย <laughs> ตอนแรกเป็นวงแค่นี้พอน้องยืดมากๆครับยืดแบบคนบ้าพลังอ่ะครับแล้วปล่อยมือปุ๊บแล้วมัน มันไม่เป็นวงเล็กเหมือนเดิมมันเป็นวงกลมเหมือนเดิมแหละครับแต่ว่ามันใหญ่มันย้วยออกอย่างเงี้ยครับเราจะเรียกว่าเป็นมีสภาพยืดหยุ่นไหมอย่างเงี้ยกลับสู่สภาพเดิมป่ะ ไม่โอเคไหมครับไอการที่เราออกแรงดึงและปล่อยปุ๊บมันไม่สามารถกลับมาสู่สภาพเดิมได้มันจะใช้อีกคำหนึ่งเลยนะไม่ใช่คำว่าสภาพยืดหยุ่นแต่เขาจะใช้คำว่าสภาพพลาสติกนะครับอ่ะงั้นน้องคอมเมนต์ตรงนี้ด้วยสภาพพลาสติกนะครับ สภาพพลาสติกนะครับพลาสติกก็คือนะครับการที่ดึงนะครับหรือหดอ่าไม่ใช่ว่าหดดิกด <laughs> ดึงหรือกดนะครับวัตถุนะครับแล้วนะครับไม่สามารถกลับสู่รูปเดิมครับแล้วไม่นะครับสามารถกลับสู่รูปเดิมอ่ากลับสู่สภาพเดิมดีกว่าเนาะ สภาพเดิมนะครับได้นะครับเราจะเรียกว่ามันว่าเป็นสภาพพลาสติกแล้วนะครับเอาพูดง่ายๆ เจ๊งแล้วเจ๊งโบงถ้าเป็นหนังยางก็ย้วยถ้าเป็นถุงเท้านี่ต้องยี่ห้อเลยนะ คาสันฟอร์มดีไม่มีย้วยเอาจริงๆนะจากใจเลยใช้ไม่เกินอาทิตย์นะครับย้วยนะครับคาสันนี่เป็นสภาพพลาสติกนะครับไม่ใช่สภาพยืดหยุ่นโอเคนะอันนี้คือนิยามพื้นฐานเลยซึ่งน้องต้องรู้นะครับซึ่งของแข็งทุกอย่างบนโลกนี้สามารถมีได้ทั้งสองสภาพโอเคไหมครับเช่นถ้าเกิดน้องออกแรงดึงไม่เยอะก็จะเป็นสภาพยืดหยุ่นแต่ถ้าเกิดน้องออกแรงดึงมากเกินไปหรือบีบมันมากเกินไปก็จะกลายเป็นสภาพพลาสติกก็คือมันไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้แล้วโอเคไหมครับเนี่ยครับมีคำถามแล้วนะครับคำถามวัด concept เลยนะครับในหนังสือของเราไม่อยากใช้คำว่าหนังสือแต่ก็ต้องใช้นะครับมา เปิดไปดูนะครับที่หน้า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 ที่ห้าครับ มาถึงหน้าห้าเลยนะครับมาคนโอ้พี่ข้ามไปสีหน้าแรกสีหน้าแรกจะเป็นปกกับเป็นเนื้อหานะครับอ่ะมาดูหน้าที่ห้าเปิดยาง ข้อหนึ่งเลยครับ number one ข้อหนึ่งครับ พร้อมนะ โจทย์บอกว่าครับ จงพิจารณาคำกล่าวต่อไปนี้นะครับ มีกขอคออย่าเพิ่งรีบกา เขาไม่ให้เลือกกขอคอเขาบอกว่าคำกล่าวในกขอคอเนี่ยข้อใดถูกต้องโอเคไหมครับ ข้อกอไก่ครับ เมื่อออกแรงดึงสปริงเพิ่มขึ้น จนกระทั่งสปริงเปลี่ยนรูปร่างไปอย่างถาวรนะครับ สภาพช่วงนี้เรียกว่าสภาพพลาสติก ถูกหรือไม่ถูก ดึงปุ๊บแล้วเปลี่ยนรูปร่างไปอย่างถาวร ถาวรคือสภาพพลาสติกและไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้กอไก่ถูกโอเคไหมครับ อย่ากากอไก่ก็ถามข้อใดถูกบ้างใจเย็นอีหนูนี่รีบเหลือเกินนะครับขอไข่ล่ะขอไข่ครับขอไข่บอกว่าสปริงเป็นวัสดุนะครับที่มีทั้งสภาพยืดหยุ่นนะครับและสภาพพลาสติกในตัวเอง มีทั้งหยุ่นและพลาสติกในตัวเองจริงไหมสปริง สปริงนี่ถ้าเกิดน้องออกแรงดึงแต่ไม่มากพอน้องปล่อยปุ๊บมันก็หดกลับมาสู่สภาพเดิมได้แสดงว่ามีสภาพยืดหยุ่นแน่ๆโอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นคนบ้าพลังเช่น The Hulk รู้จัก The Hulk ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่กูนะครับ The Hulk ตัวเขียวๆตัวใหญ่ๆนะครับนี่ตัวสีชมพูเนี่ยคุณมีลายม้าลายด้วยวันนี้นะครับแหมหวานแหววหวานแหววนะครับถ้าเกิดน้องออกแรงดึงสปริงยืดมากๆนะครับยืดและยืดแบบแม่งไม่รู้มันไปอดอยากจากไหนยืดอย่างกับชักเยอร์ครับยืดจนกระทั่งมันพอปล่อยปุ๊บสปริงย้วย อ่ะอย่างนี้จะเป็นสภาพอะไรแล้ว สภาพพลาสติกโอเคนะครับแสดงว่าสปริงมันมีทั้งสภาพยืดหยุ่นและสภาพพลาสติกในตัวเองซึ่งไม่จำเป็นแค่สปริงนะครับของแข็งทุกอย่างมีทั้งสองสภาพนี้โอเคไหมครับอ่ะต่อครับข้อขอไข่ก็ถูกเนาะข้อควายครับเขาบอกว่าเมื่อออกแรงดึงยางรัดของนะครับจะพบว่านะครับยางรัดของจะยืดออกและกลับสู่สภาพเดิมนะครับเมื่อหยุดออกแรงครับเรียกว่ายางรัดของมีสภาพพลาสติกน้องขีดเส้นใต้คำว่ากลับสู่สภาพเดิมครับ กลับสู่สภาพเดิมที่สภาพยืดหยุ่นหรือพลาสติกครับ สภาพยืดหยุ่นแต่เขาบอกเป็นสภาพพลาสติกถูกหรือผิด ผิดมั่วนะครับแสดงว่าข้อคอควายผิดสรุปข้อนี้ถูกแค่สองข้อก็คือข้อกอไก่และข้อขอไข่ง่ายนะตอบข้อหนึ่งโอเคไหมครับนี่คือคำถามวัด concept เลยจอกๆเลยใครตอบไม่ได้แสดงว่าไม่เรียนว่างั้นแหละโอเคไหมครับ อ๋อเด็กเต็มห้องนะโอเคมามาใหม่นั่งหลังเลยนั่งหลังเลย โอเคโอ้ห้องนี้จุได้หกสิบคนวันนี้มาเต็มพอดีเลยนะครับอ่ะมาต่อดีกว่าครับคราวนี้ครับพอเรียนฟิสิกส์ครับถ้ามันมีเนื้อหาแค่นี้ก็เอาจริงนะจอกมากโหแว็บเดียวสบายตอบได้คะแนนเต็มโอเคไหมครับแต่ว่าอ่ะฟิสิกส์ต้องมีการคำนวณก็ต้องมีสูตรโอเคไหมครับก่อนที่เราจะมาดูสูตรเรามาดูความเป็นจริงในธรรมชาติของการดึงของกันดีกว่าครับที่จริงมันจะดึงหรือหดก็ได้นะครับแต่พี่ไดเอายกกรณีดึงด้วยกันมันดูง่ายกว่าโอเคนะครับอ่ะสมมุตินะครับน้องมีแท่งวัตถุอันนึงนะครับอันนี้อาจจะเป็นกำแพงนะครับแล้วก็มีแท่งวัตถุยาวๆเป็นแท่งที่ยื่นลงมา อืมส่อมากส่อโคตรๆเป็นแท่งแท่งเหล็กแท่งโลหะบางคนพี่มันไม่ใช่ ถ้าอย่างที่เองคิดมันจะไม่ตั้งฉากเก้าสิบองศาอย่างนี้โอเคป่ะมันไม่ชี้ขึ้นก็ก็ชี้ลงโอเคไหมครับอ่ะอันนี้มันเป็นวัตถุของแข็งอันนึงครับโดยพี่ใดให้ความยาวเริ่มต้นของอีเจ้าวัตถุนี้นะครับเป็นความยาว L โอเคไหมครับ เห็นไหมและพื้นที่หน้าตัดของไอวัตถุอันนี้ครับเป็น A โอเคไหมครับ ทันนะจ๊ะถ้าเกิดสมมติวันดีคืนร้ายน้องหงุดหงิดใครมาไม่รู้ครับมากำอีบ้องนี่แล้วก็ดึงออกมากำนะไม่ใช่กัดกำนะครับอ่าดึงไปยืดปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกแรงกระทำไปทางขวาครับแน่นอนครับเวลาน้องออกแรงดึงมันก็ยืดโอเคไหมแต่ยืดมากยืดน้อยนี่ขึ้นกับวัสดุนะเช่นเองออกแรงดึงอย่างยางก็ยืดง่ายไงยืดน้อยไอ้ยืดเยอะไงแต่ถ้าเกิดเป็นแท่งวัตถุอย่างเงี้ยไอ้ปากกาอย่างเงี้ยน้องออกแรงมันก็มันก็ยืดนะเว้ยแต่มันยืดในแบบระดับศูนย์จุดกว่ามิลอ่ะมันน้อยมากๆน้องไม่สังเกตสังเกตไม่เห็นด้วยตาเปล่าโอเคป่ะน้องครับเวลาดึงปุ๊บอันนี้คือ before ครับ after จะเกิดภาพตามนี้ครับพี่ขอวาดภาพต่อมาเลยครับภาพหลังจากโดนดึงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะต้องยาวขึ้น โอเคป่ะยาวขึ้นอ่านะครับถ้าเทียบกับรูปที่แล้วพี่ไดลากเส้นเทียบอย่างนี้นะ เทียบกับรูปที่แล้วครับมันยาวเพิ่มมาเป็นระยะพี่ไดเขียนเป็นเดลต้า L โอเคไหมครับยาวกว่าเดิมเป็นระยะเดลต้า L ครับตอนนี้ครับจะเกิดสิ่งสำคัญขึ้นและสองปริมาณทางฟิสิกส์และทางวิศวกรนะครับปริมาณแรกครับอ่านักฟิสิกส์ครับเขานิยามมันว่าเป็นความเค้นครับ ความเค้นอ่าชื่อน่าเกลียดน่าเกลียดนะความเค้นนะครับความเค้นคืออะไรครับความเค้นกูจะพี่จะกระดกลิ้นทำไมนะครับความเค้นมันคือครับแรงนะครับต่อพื้นที่นะครับเป็นการหาค่าแรงต่อพื้นที่โอเคไหมซึ่งในระดับม.ปลายเราเรียนแต่ความเค้นตามยาวตามยาวคืออะไรครับดึงออกมาตรงๆเลยหรือไม่ก็กดเข้าไปตรงๆไม่ดึงเบี้ยวๆโอเคไหมครับงั้นแรงต่อพื้นที่นี้ต้องเป็นพื้นที่ที่ตั้งฉากกับแรงย้ำนะครับตั้งฉากกับแรงโอ้หมึกแดงเยิ้ม ลบก่อนนิดนึงนะครับ วันนี้ออกสื่อด้วยต้องเขียนลายมือสวยๆหน่อยนี่คือสวยที่สุดในชีวิตพี่ได้แล้วเนี่ยตั้งฉากกับกับพื้นที่นะครับเนี่ยพื้นที่ตั้งฉากตั้งฉากกันนะครับอ่ะถ้าน้องเอาแรงต่อพื้นที่ก็คือเอา F ตั้งหารด้วย A นะครับจะได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าความเค้นขึ้นครับซึ่งเราใช้สัญลักษณ์ย่อคือตัวนี้ตัวนี้คือซิกมาพิมพ์เล็กนะครับเท่ากับครับแรงหารด้วยพื้นที่ตั้งฉากนะครับพื้นที่ตั้งฉากนะครับอ่ะนี่คือสูตรของเราสูตรความเค้น โอเคไหมครับน่ารักนะครับสูตรง่ายๆครับเฮ้ยบางคนบางคนความรู้จากตอนม หนึ่งม สอง เยอะเว้ย พี่แรงหารพื้นที่เหมือนความดันเลย มันก็คือความดันแหละครับโอเคไหมครับแต่ความดันส่วนใหญ่เราจะใช้กับของไหล ก็คือของเหลวหรือแก๊สเราจะใช้ความดันแต่ถ้าเป็นของแข็งปุ๊บในทางวิศวกรหรือทางฟิสิกส์เขาจะเรียกว่าเป็นความเค้นโอเคไหมครับอ่ะหน่วยของมันครับอีเจ้าความเค้นนี้นะครับมันหาจากแรงหารพื้นที่ใช่ไหมหน่วยก็เป็นหน่วยของแรงแรงเป็นหน่วยเป็นนันติวนิวตันโอเคไหมครับและหารด้วยพื้นที่ครับหน่วยเป็นตารางเมตรเพราะฉะนั้นครับความเค้นก็เลยมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรหน่วยเดียวกับความความดันเลย โอเคไหม เออไอเนี่ยซิกมาเนี่ยบางคนบอกพี่ผมเคยเรียนซิกมามันเขียนอย่างนี้ ซิกมา F เท่ากับ M อง M A ใช่ไหมน้องไอซิกมาเนี้ยมันคือซิกมาพิมพ์ใหญ่ โอเคป่ะนี่ให้ความรู้นอกจากภาษาไทยแล้วยังให้ภาษากรีกด้วยนะครับต้อนรับ เอ อี ซี บางคนบอกกรีกบ้านพี่อยู่ เอ อี ซี นะครับนี่ซิกมาพิมพ์ใหญ่นี่ซิกมาพิมพ์เล็กเป็นความรู้โอเคไม่อยากรู้ก็จำไว้นะครับบางคนบอกยัดเยียดเหลือเกินนะครับอ่ะโอเคนี่คือเจ้าความเค้นนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายลึกๆครับว่ามันมีผลอะไรยังไงกับวัตถุโอเคไหมจ๊ะอ่ะต่อครับพอมีความเค้นปุ๊บครับแน่นอนมันยืดขึ้นมันยาวขึ้นก็จะเกิดปริมาณปริมาณหนึ่งขึ้นครับซึ่งทางวิศวะครับหรือทางฟิสิกส์เขาก็กำหนดมาเพื่อเทียบค่าอะไรบางอย่างเดี๋ยวพี่ค่อยโม้ให้ฟังปริมาณปริมาณนั้นนะครับเรียกว่าความเครียดครับ โอ้ my god บางคนได้ยินชื่อปุ๊บพี่ขอโทษนะกูจะเครียดทำไมครับชื่อปริมาณบ้าอะไรชื่อความเครียดมีจริงนี่ความเครียดนะครับความเครียดคืออะไรครับความเครียดคือนะครับความยาวที่เปลี่ยนไปอ่าความยาวที่เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไป ต่อความยาวเดิมนะครับต่อความยาวเดิม อ่านี่คือนิยามของความเครียดนะครับความยาวที่เปลี่ยนไปต่อความยาวเดิม โอเคไหมครับถ้าเขียนเป็นสมการนะครับในหนังสือทั่วไปเขาจะเขียนเป็นตัวนี้อันนี้เป็นสัญลักษณ์ตัวกรีกครับอ่านว่าตัวเอปซิลอน บางคนไม่คุ้นนะครับเอปซิลอนนะครับหาได้จากครับความยาวที่เปลี่ยนไปก็คือนี่ไงเดลต้า L ที่ยาวมากขึ้นหรือถ้าเกิดเป็นกรณีที่น้องหดเข้ามามันก็จะมีระยะเดลต้า L ที่หดไปยืดหรือหดก็ได้ใช้สมการเดียวกันโอเคนะครับตรงนี้ก็หาจากเดลต้า L หารด้วยความยาวเดิมพี่ได้เขียนเป็น L ธรรมดานะหนังสือบางเล่มอาจจะเขียนว่า L ศูนย์ก็ได้นะครับอ่ะนี่คือสูตรของความเครียดครับโอเคนะจ๊ะ <coughs> เห็นไหม หน่วยของความเครียดไม่มีนะครับเพราะลองดูสูตรมันดิมันหาจากความยาวที่เปลี่ยนไปความยาวที่เปลี่ยนไปน้องก็ใช้เป็นหน่วยเมตรถูกไหมครับความยาวเดิมน้องก็ใช้เป็นหน่วยเมตรงั้นเดี๋ยวอีเมตรกับเมตรตัดกันมันไม่มีหน่วย โอเคนะครับจดไปเลยนะครับ บางคนบอกมีหนังสือแล้วจดอีก ยิ่งจดเยอะยิ่งเข้าใจโอเคป่ะครับ <coughs> อ่ะคราวนี้ครับพี่อยากให้น้องจินตนาการภาพเห็นภาพที่มันชัดขึ้นเกี่ยวกับไอ้เรื่องของสภาพยืดหยุ่นนี้นะครับ เพราะว่าน้องส่วนใหญ่เจอสูตรปุ๊บพี่มันก็ไม่มีอะไรเรื่องนี้ก็แค่แทนค่าตอบก็ได้คะแนนแล้วเอ้ยไม่จริงนะบางคำถามบาง concept แบบที่เอ่อโหดๆเนี่ยเขาอาจจะเล่นถึงทฤษฎีลึกซึ้งได้งั้นน้องต้องเข้าใจพวกนี้เป็นพื้นฐาน โอเคนะครับ อ่ะมา งั้นนะครับพี่ไดมีตัวอย่างให้น้องดูง่ายๆนะครับดูก่อนนะอย่าเพิ่งจดนะครับอ่าสมมติสมมตินะครับมีเสาคอนกรีต คอนกรีตนะพูดเล่นนะบางคนคอนกรีตคืออะไรวะคอนกรีตไม่รู้จักเหรอเออ แล้วก็มีรถคันหนึ่งวางไว้รถรุ่น Honda Jazz นะครับวางไว้บนเสาคอนกรีตครับแน่นอนครับน้องถามหน่อยตอนเนี้ย เสาคอนกรีตเครียดไหมเอ้ยโดนเค้นไหมครับ โดนเค้นคืออะไรนี่ไงนี่ยาม มีแรงกระทำต่อพื้นที่มีแรงกระทำมาอ่ะมาลองดูมันเค้นนะเว้ยมันถูกเค้นลองลองดูดีรถทั้งคันวางไปเนี่ยมีน้ำหนักกดทับ โอเคป่ะ ทันไหมและนะครับตรงนี้พื้นที่หน้าตัดที่รับแรงนี้ก็เป็นพื้นที่ A โอเคไหมงั้นนี่ไงมีแรงกระทำบนพื้นที่ไอเนี่ยโดนเค้นอยู่โอเคไหมก็เค้นไงโดนกดไงไม่เคยเค้นเหรอ <laughs> บางคนทำมืออย่างนี้ตลกแล้วอ่ะถามว่านั้นมีไหมมีนะครับในมหาลัยเขาเรียกว่าเป็นความเค้นบีบ <laughs> ที่จริงเขาเรียกความเค้นเชิงปริมาตรเพราะเราบีบมันให้ปริมาตรเล็กลงเอาไม่จริงยิ่งบีบยิ่งใหญ่ ตลกแล้วอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ของแข็งแล้วนะอันนั้นเป็นอวัยวะนะครับ หัวเราะอะไรคะน้องผู้หญิงอ๋อพี่ทะลึ่งเหรอ ขอโทษจ้ะอย่างเหมือนยิ้มโหยิ้มเหงือกบานเลย หัวเราะเก่งนะเนี่ยเราอ่ะโอเคนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกันอันนี้เป็นกรณีแรกกรณีที่สองครับมีไม้จิ้มฟันอันหนึ่งครับเนี่ยพี่ว่าเสร็จแล้วไม้จิ้มฟัน โอเคไหมครับแล้วก็มีรถ Honda Jazz วางทิ่มไม้จิ้มฟันไว้เสียบไม้ปิ้งรอแดกนะครับอ่ะเฮ้ยอันนี้มันก็มีแรงกระทำบนไม้จิ้มฟันเนาะเฮ้ยสมมุติว่ามันยังไม่หักโอเคป่ะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ไม้จิ้มฟันแข็งแรงมากโอเคนะครับเฮ้ยน้องไม้จิ้มฟันมีพื้นที่หน้าตัดไหมครับน้อง มีนะมีนะเนี่ยตรงนี้มีพื้นที่หน้าตัดเล็กๆอยู่เนี่ย พื้นที่หน้าตัดเล็กๆอยู่เนี่ย A เล็กๆอยู่เนี่ยโอเคไหมครับคำถามง่ายๆครับ น้องว่าสองคนนี้ใครโดนเค้นมากกว่ากันครับ ซ้ายหรือขวาอ่ะคอนกรีตหรือไม้จิ้มฟัน คอนกรีตหรือไม้จิ้มฟันอ่ะอ่ะ ไม้จิ้มฟันเพราะอะไรครับ เพราะพื้นที่มันน้อยอืมน้องตอบน้องยังใช้สูตรอยู่อ่ะพี่ไม่อยากให้น้องใช้สูตรน้องลองคิดดูสิถ้าน้องเป็นคนตัวเล็กๆโดนคนตัวใหญ่ๆมาข่มเหงน้องอ่ะ น้องรู้สึกว่าน้องโดนโดนข่มขืนข่มเหงไม่ได้ข่มขืนโดนคนตัวใหญ่ๆมากดน้องอะครับน้องก็รู้สึกบาดเจ็บรู้สึกโดนเค้นเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติมีคนตัวไม่ใหญ่นะครับเอออ่ะไม่เอาคนตัวใหญ่เดี๋ยวงงถ้าเกิดสมมติน้องตัวเล็กๆนะครับแล้วก็น้องโดนคนตัวตัวเท่าเดิมอ่ะสมมติเอาง่ายๆตอนน้องสองขวบกับน้องอายุยี่สิบโดนพ่อตบหัวตอนไหนเจ็บกว่ากัน ตอนโตเจ็บใจไม่เอาจิตใจสิตอนเด็กถูกไหมตอนเด็กเราตัวเล็กไงตัวเล็กๆตัวน้อยๆไงโดนมือตบหัวไงก็เลยเจ็บเพราะโดนเค้นเยอะไงพื้นที่น้อยไงโอเคป่ะแต่ถ้าเกิดเราตัวโตๆแล้วอายุยี่สิบหัวโตแล้วโดนพ่อตบหัวไม่ค่อยเจ็บเพราะอะไรพื้นที่เยอะเจ็บใจอย่างเดียวใจไม่เกี่ยวใจไม่เกี่ยวฟิสิกส์โอเคนะครับอ่ะนี่คือตัวอย่างครับฝั่งนี้โดนเค้นมากกว่าฝั่งนี้โอเคไหมน่าจะจินตนาการภาพออกนะครับอ่ะเรามาดูความเครียดดีกว่าครับความเครียดอันนี้ต้องมาดูเป็นพวกวัตถุนะครับที่ยาวๆแล้วอยู่ดีวันดีคืนร้ายโดนตัดไปนะครับจะรู้ว่าเครียดหรือเปล่าอ่ะคิดลึกอีกแล้ววัตถุยาวๆโดนตัดไปนะครับ เด็กห้องนี้นี่สอนจังเลย หรือคนสอนสอนเอง คนสอนสอนเองป่ะ <laughs> อ่ะโอเคครับอ่ะสมมุติมีวัตถุอันนึงนะครับ เป็นแท่งอะไรก็ได้นะครับ ยาวๆนะครับ อันนี้สมมุติมีความยาวนะครับสิบเมตร สิบเมตร โอเค มีความยาวสิบเมตรครับอ่ะแล้ววันดีคืนร้ายครับ โดนคนบีบ โอเคไหมโดนคนบีบปุ๊บนะครับ จากเหตุการณ์ฝั่งซ้ายครับ มาเป็นเหตุการณ์ฝั่งขวาคือความยาวมันเปลี่ยนไป มันลดลงครับ หดมาเหลือแค่เก้าเมตร โอเคนะครับ หายไปต้องหนึ่งเมตรเลยนะเว้ย โอเคนะ กับกรณีนี้ครับ มีของอันหนึ่งที่ใดอาจจะวาดยาวเท่ากันนะ ในรูปแต่ขนาดไม่เท่ากันที่พี่เขียนตัวเลขนะครับ อันนี้ยาวสัก หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลก็พันเมตร โอเคไหมเอาเวอร์ไปก่อน โอเคไหมครับ อ่ะ แล้วตอนหลังครับ โดนบีบเหมือนกัน ของยาวหนึ่งกิโล อะไรวะยาวหนึ่งกิโล อืม ลำไส้ถึงหนึ่งกิโลไหม ไม่ถึง อะไรบ้างยาวหนึ่งกิโล ถนน สายเสาไฟฟ้า เออ สายไฟฟ้า มันยาวยาวเท่าไหร่เสาไฟฟ้า ยาวเท่าถนนไง <laughs> มันอยู่ทางถนน คิดอะไรมาก โอเค อ่ะ อีเสาไฟฟ้านี้ โดน โดนงุบงิบไปนะครับ เหลือความยาวแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ เมตร โอเคนะครับ น้องครับ พี่ถามเล่นๆนะครับ ว่าความยาวที่เปลี่ยนไปของสองกรณีนี้แตกต่างกันยังไงครับ อ่ะ เริ่มรูปบนก่อน รูปบนความยาวเปลี่ยนไปเท่าไหร่ครับ ตอบพี่สิ อ่ะ เดี๋ยวพี่ลบรูปนี้ก่อนก็ได้ จะได้มีพื้นที่มาขี้โม้ต่อนะครับ รูปบนนะครับ ความยาวเปลี่ยนไปเท่าไหร่ครับ ตอบพี่ได้หน่อยเร็ว หนึ่งเมตร อ่ะ อันนี้เดลต้า L เท่ากับหนึ่ง โอเคไหมครับ ทันไหม และอันนี้ล่ะ ความยาวเปลี่ยนไปเท่าไหร่ครับ สิบเมตร อันนี้เดลต้า L เท่ากับสิบ โอเคไหมครับ น้องว่าใครเครียดกว่ากันครับ บนหรือล่างครับ ล่าง อ่ะ มีคนตอบบนด้วยเว้ย นะ ล่าง อ่ะ ใครตอบล่างยกมือ อืม เกินครึ่งห้อง ใครตอบบน อืม ไม่ถึงสิบคน และที่เหลือล่ะ <laughs> ที่เหลือคือ ไม่กล้าตอบนะครับ กลัวตอบแล้วจะผิดนะครับ น้องครับ บอกเลย พี่ยังตัดสินไม่ได้ ว่าใครเครียดกว่ากัน เพราะจะรู้ว่าใครเครียดมากเครียดน้อย น้องต้องเทียบเว้ยว่าความยาวที่เปลี่ยนไปอ่ะ มันมีค่าเป็นยังไงเมื่อเทียบกับความยาวเดิม โอเคป่ะครับ ยังไงครับพี่ไดงง อ่ะ ลองดูครับ เช่น อันนี้พี่แบ่งฝั่งบนล่างเลยนะครับ ถ้าน้องลองดูอันบน อันบนถ้าน้องจะหาความเครียดเนี่ย น้องก็ต้องเอาความยาวที่เปลี่ยนไปใช่ไหมหนึ่งถูกไหม จากสูตรไง หารด้วยความยาวเดิมคือสิบ พูดง่ายๆความเครียดของมันก็คือหนึ่งในสิบ โอเคไหม พี่ไดไม่ต้องเขียนต่อแล้ว ไม่เอาไปศูนย์จุดกว่าเดี๋ยวงง นี่คือความเครียดมันหนึ่งในสิบ แต่นะครับ อันล่าง อันล่าง แต่แต่นะครับ ความยาวที่เปลี่ยนไปคือหนึ่งร้อยใช่ไหม ความยาวเดิมคือ หนึ่งพัน ทำให้มันเป็นอย่างต่ำเลยก็คือหนึ่งส่วนร้อย น้องว่าใครเครียดกว่ากันพอมองอย่างนี้ อ่ะยังมองตัวเลขเยอะอีก อันบนเครียดกว่า ทำไมอันบนเครียดกว่าน้องคิดง่ายๆน้องมีเงินสิบล้าน เงินหายไปล้านหนึ่งน้องเครียดไหม เฮ้ยพี่เครียดนะเว้ยเพราะมันเยอะเองมีแค่สิบล้านเหมือนมึงมีตังค์สิบบาทอ่ะอ่ะมีตังค์สิบบาทนึกภาพมีแฟนสิบคนน่ะตายไปคนหนึ่งอ่ะ <laughs> ไม่เครียดหรอครับเป็นอ๋อเป็นแฟนที่ไม่ดีใช่ไหมนิสัยแย่อ้าวกูยกตัวอย่างอะไรก็แย่หมดเลยอ่ะน้องน้องมีเงินสิบล้านและน้องเงินหายไปล้านหนึ่งน้องเครียดไหมเครียดถูกไหมเพราะน้องมีแค่สิบล้านเองหายตั้งล้านหนึ่งเนี่ยแต่นี่ น้องมีเงินร้อยล้าน หายเป็นล้านหนึ่งเหลือตั้งเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้าล้านเอาจริงนะมันก็เครียดแหละวะถ้าเป็นเงินอ่ะแต่มันเครียดเป็นไงครับ น้อยกว่าโอเคไหมเอาคนพี่มันหายตั้งสิบล้านไม่เกี่ยวน้องต้องเทียบกับของเดิมที่น้องมีอยู่ด้วย อันนี้มันแทบจะเหมือนกับว่าน้องมีตังพันล้านอ่ะและตังหายไปสิบล้านเอาหลักล้านมึงว่าเยอะพันบาทหายสิบบาทสรุปเครียดไหม ไม่เครียดเอาบ้านรวยแล้วบางคนเครียดอยู่คือหน้าเงิน สรุปที่พี่เขียนอย่างนี้ให้ดูก็จะได้เปรียบเทียบว่าความเครียดน้องไม่สามารถตัดสินได้นะเว้ยว่ายิ่งเปลี่ยนเยอะยิ่งเครียดน้องต้องเอามาเทียบกับความยาวความยาวเดิมก่อนโอเคไหมครับพอเข้าใจนะ อ่ะถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาลองลุยโจทย์กันนะครับเดี๋ยวพี่ไดขอเคลียร์กระดานก่อนเลยนะครับอ่ะขอเคลียร์กระดานก่อน ดี วี ดี ถ้าเกิดงงนะครับก็ย้อนได้ครับถ้าเกิดคนลงเรียนในห้องงงนะครับก็ ก็เรียนใหม่นะครับปีหน้านะครับซ้ำชั้นม ห้า ใหม่ โอเคล้อเล่นล้อเล่นนะครับสรุปสูตรนิดนึงนะครับสูตรที่เราใช้ในวันนี้นะครับสูตรแรกคือสูตรความเค้นเค้นหาจากแรงหารด้วยพื้นที่พี่เขียนแบบวัยรุ่นเลยกันเพราะว่าโจทย์ม.ปลายเราเจอแต่พื้นที่ที่มันตั้งฉากอยู่แล้วกับแรงนะครับแล้วก็นะครับสูตรอีกสูตรนึงคือสูตรเครียดครับสูตรเครียดคือความยาวที่เปลี่ยนไปเทียบกับความยาวเดิมโอเคนะครับ บทนี้มีสามสูตรครับนี่เพิ่งสองสูตรแต่เหลืออีกสูตรหนึ่งก็จบแล้ว โอเคไหม ฐานนะจ๊ะ เออนิดนึงนะน้อง จำไว้เลยว่าถ้าวัตถุโดนเค้นหรือมีความเค้นเมื่อไหร่ วัตถุต้องเกิดความเครียดทุกครั้ง เหมือนจำได้ไหมที่พี่พูดไปเมื่อต้นคาบว่าถ้าเกิดเราออกแรงดึงเนี่ยเออมันอาจจะยืดแต่เรามองไม่เห็นแต่มันก็ยืดอยู่ดีนะครับขึ้นอยู่ว่ายืดมากยืดน้อยยังไงก็ยืดครับถ้าน้องออกแรงยืดแน่ๆโอเคป่ะอาจจะเป็นระดับไมโครเมตรตามองไม่เห็นแต่มันยืดออกแน่ๆเพราะฉะนั้นจำไว้ครับถ้าน้องโดนเค้น น้องต้องเครียด ยิ่งเค้นมากก็ยิ่งเป็นไงครับ เครียดมากเค้นน้อยก็เครียดน้อยเพราะนั้นยิ่งเค้นยิ่งเครียดเพราะโดนเค้นต้องเครียดอ่ะคิดลึกยิ้มโดนเค้นอะไรคะโดนเค้นความจริงไงว่าไปขโมยตังค์ป๊าป๊าเปล่า อ๋อเหรอโอเคนะครับอ่ะลุยโจทย์เลยดีกว่ามาไปดูหน้าเดิมครับหน้าที่ห้าครับหน้าที่ห้าครับลุยนะมาเริ่มเลยครับข้อสามครับขอข้อสามหน้าห้า อ่ะ ลวดโลหะยาวสามเมตรนะครับน้องครับฟังก่อนอย่าเพิ่งโจทย์อย่าเพิ่งทำเขาบอกยาวสามเมตรถ้าน้องอยากเก่งฟิสิกส์อยากเข้าใจทำตามพี่แก้สามเป็นห้าเมตรแล้วชีวิตเจ้าจะดีขึ้น โอเคนะครับแก้สามเป็นห้าเมตรแล้วชีวิตเจ้าจะดีขึ้น อ่ะงั้นโจทย์จะเป็นอย่างนี้ลวดโลหะยาวสามเมตรนะครับและมีพื้นที่หน้าตัดนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ตารางเซนติเมตรนะครับจะยืดออกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เซนติเมตรครับเมื่อใช้แรงดึงนะครับ หนึ่งหมื่น นิวตันนะครับจงหานะครับกอไก่ความเค้นและความเครียดที่เกิดขึ้นขอไข่ยังไม่พูดถึงเพราะพี่ไดยังไม่สอนเรามาฝึกหาความเค้นความเครียดก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวขอไข่เดี๋ยวพี่ไดฝอยต่อให้ฟังนะครับอ่ะลุยและลุยและนะครับวาดรูปประกอบนะเว้ยอย่าเป็นเด็กที่เรียนฟิสิกส์มาถึงตั้งสูตรแล้วก็คิดเลขนะไม่งั้นน้องจะทำได้แต่ข้อกากๆนะครับน้องบอกข้อนี้ทำได้ก็ข้อนี้กากสุดไง <laughs> ข้ออื่นมันจะยากกว่านี้โอเคป่ะงั้นพี่ไดวาดภาพเป็นสองเหตุการณ์ครับทั้งก่อนโดนเค้นและหลังโดนเค้นลูกอุบาทมากนะครับความยาวเดิมความยาวเดิมเขาบอกมาเป็นสามแต่พี่ไดแก้เป็นห้านะใครทำเองโดยที่ไม่ฟังกันคำตอบไม่ตรงกันอย่าบ่นนะตรงนี้ยืดออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซม โอเคนะครับหันนะจ๊ะอ่ะพื้นที่หน้าตัดตรงนี้นะครับเป็น A เท่ากับระวังนิดนึงนะ ศูนย์จุดสองห้า หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับอ่ะและมีแรงหมื่นนิวตันดึงโอเค คำถามความเค้นความเครียดเท่าไหร่นะครับลุยเลยดีกว่ามาเริ่มต้นกอไก่นะครับซัดและพี่ไดซัดและกอไก่ครับพี่ไดหาความเค้นก่อนหรือกันนะครับความเค้นก็หาจากครับเอาแรงตั้งหารด้วยพื้นที่โอเคไหมซึ่งแรงโจทย์บอกมาแล้วเว้ยหนึ่งหมื่นโอเคไหมเสร็จตูหนึ่งหมื่นนิวตัน โอเคไหมครับปาบปาบหารด้วยพื้นที่ครับพื้นที่คือ ศูนย์จุดสองห้า เซนติเมตรเฮ้ยถ้าเกิดเราเรียนกันมานานแล้ว ศูนย์จุดสองห้า นี่พี่ไดเขียนเป็นเลขอะไรไม่เคยเขียนเป็นทศนิยมหรอกเขียนเป็นหนึ่งส่วนสี่โอเคไหม ถ้าเองใส่แค่นี้ตอบ สี่หมื่น นี่เจ้ามือกินคะแนนนะครับเพราะอย่าลืมว่าหน่วยพื้นที่มันต้องเป็นตารางเมตรนี่มันเป็นอะไรเอ่ย ตารางเซนติเมตรตารางเซนติเมตรแทนค่าคูณสิบยกกำลังอะไร ลบสองมันเซนติ ตารางคือกำลังสองใช่ไหมก็ต้องเอาเซนติไปยกกำลังสองถูกปะครับสิบกำลังลบสองยกกำลังสองได้สิบกำลังลบ ลบสี่ถ้าไม่ได้ก็ไปเรียนเรื่องสิบยกกำลังมอต้นใหม่ <laughs> โอเคนะครับอ่ะงั้นไอเนี่ยกลายเป็นคูณข้างบนเป็น สี่หมื่น โอเคไหมครับก็กลายเป็น สี่หมื่น แล้วน้องตบไอสิบกำลังลบสี่ขึ้นไปข้างบนกลายเป็นสิบกำลังสี่ถูกไหมเออ สี่หมื่น คือสี่คูณสิบกำลังอะไร สี่หมื่น คือสี่คูณสิบกำลังสี่ใช่ไหมเจออีกำลังลบสี่ที่น้องตบตบขึ้นไปข้างบนเป็นกำลังสี่อ่ะกลายเป็นกำลังแปดงั้นข้อนี้ตอบสี่คูณสิบกำลังแปดนิวตันต่อตารางเมตรครับโอเคไหมครับนี่คือความเค้นของข้อนี้ใส่ปุยเมฆให้หน่อย โอเคนะครับน่ารักไหม อืมต่อครับความเครียดเลยเนาะข้อนี้ไม่มีอะไรเลยแทนค่าตอบนะครับความเครียดครับหาจากความยาวที่เปลี่ยนไปเทียบกับความยาวเดิมความยาวที่เปลี่ยนไปครับดึงปุ๊บยืดออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ระวังหน่วยด้วยหน่วยเป็น เซนติเมตรงั้นน้องใส่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสิบกำลังลบลบสองเซนติเมตรไง โอเคเปล่าหารด้วยความยาวเดิมคือ ห้าเมตร โอเคไหมครับ หานะจ๊ะ อ่ะเพราะฉะนั้นครับเลขตัดง่ายมากเลยเลขนี้เอ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กับห้าตัดกันได้ไอเนี่ยจะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอเคป่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสองถูกไหมเจออีกสิบกำลังลบสองที่มีอยู่แล้วก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่นะครับไม่มีหน่วยนะจ๊ะความเค้นไอความเครียดอย่าลืมนะจ๊ะ โอเคไหมครับ อ่ะผ่านไปถ้าน้องไปเปิดดูเฉลยท้ายเล่มนะครับเฉลยท้ายเล่มเขาจะตอบไม่เหมือนพี่นะเพราะเขาไม่ได้แก้สามเป็นห้าเขาตอบ หนึ่งจุดหกเจ็ด อะไรรู้ช่างเขา โอเคนะครับเราเอารู้เรื่องก่อนนะครับนี่คือโจทย์เบสิกที่ทุกคนที่ไปไปสอบที่โรงเรียนโรงเรียนนะไม่ใช่ข้อสอบเอ็นนะที่สอบโรงเรียนทุกคนต้องทำได้ข้อสอบเอ็นเดี๋ยวยากกว่านี้